ฤดูกาลผ่านไป ใบไม้เปลี่ยนสี ใจคนเปลี่ยนแปลง เรี่ยวแรงเริ่มร่วงโรย หกสิบฝน หกสิบหนาว ก้าวผ่านไป หัวใจแข็งแกร่งขึ้นดั่งภูผา สังขารกลับร่วงโรยดังทารา ไหลจากภูผาลงทะเลไม่หวนคืน ความสุขในโลกมักเป็นเรื่องชั่วเล่น แต่ความกลัดกลุ้มกังวล กลับคอยผูกมัดไปชั่วชีวิต แม้แต่อักษรที่จารึกบนหลักหิน พอผ่านวันเวลาอันยาวนานยังถูกลบเลือน แต่ความทรงจำในอดีตที่จารึกในจิตใจ ยิ่งนานวันกลับยิ่งแจ่มชัด หนทางอันยาวไกลที่พวกเราได้สืบเสาะแสวงหามายาวนาน สี่สิบสอง ปี หลังจากที่ออกจากรั้วศรีสะเกษวิทยาลัย ไปแสวงหาความฝันที่ตนไขว่คว้า ผ่านกาลเวลาอันยาวนาน บทเรียนแห่งชีวิตกำลังจะกลายเป็นตำนานให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียน ความสุข ความทุกข์ รอยยิ้ม คราบน้ำตา ล้วนนำมาซึ่งคุณค่าแห่งชีวิต เพื่อนบางคนอาจถูกเคราะห์จู่โจมโหมถลา เผชิญกับความยากลำบากกว่าครึ่งค่อนชีวิต หกสิบ ปีผ่านไป มิตรภาพที่ดี ความรู้สึกที่ดีที่มีให้กันและกัน ความเป็นเพื่อนไม่เคยเลือนไปจากใจ หลังจากที่พวกเราได้รวมรุ่นกันครั้งแรก เจ็ด เมษายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบ นับเป็นเวลา สิบแปด ปี มิตรภาพที่ดีๆได้ก่อตัวเป็นเกลียว ร้อยรัดดวงใจของพวกเราให้ร่วมกัน สรรหาสิ่งที่ดีงามแก่กันและกัน แบ่งปันความสุข ยินดีเมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จ แม้เมื่อประสบเหตุเพศภัย น้ำใจจากเพื่อนๆ คอยเยี่ยมเยือนด้วยใจห่วงหาอาทร แม้ห่างไกลกันแค่ไหน แต่น้ำใจไม่เคยขาดแคลน ส่งตัวแทนคอยเยี่ยมยามถามไถ่ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป กรรมการและประธานชมรมเปลี่ยนไปหลายครั้ง เรายังคงกิจกรรมเยี่ยมยามถามไถ่ไม่เปลี่ยนแปลง กิจกรรมรวมรุ่นได้ก่อให้เกิดการรวมน้ำใจจากเพื่อนที่เสียสละมากน้อยตามกำลังนับเป็นสิ่งที่ดี ปีนี้เปลี่ยนประธานคนใหม่ อำไพบุญสาร ขันอาสา นำพาทีมงานแกนนำตัวแทนแต่ละห้อง ชวนเพื่อนพ้องเสียสละกำลังทรัพย์และแรงใจ ให้กิจกรรมดีๆได้มีอย่างต่อเนื่องให้ตราบนานเท่านาน แม้อนาคตข้างหน้าจะแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา วันข้างหน้าอาจไม่เหลือใคร ลมหายใจสุดท้าย ขอฝากไว้ให้ตราตรึงถึงเพื่อนๆทุกคน ความเสียสละของพวกเราตามแรงที่มีในวันนี้ จะเป็นรายได้ที่ใช้ในการขับเคลื่อน เป็นค่าใช้จ่ายให้กิจกรรมก้าวเดินต่อไป วันหนึ่ง หากเราล้มลง คนที่จะพาเราไปโรงพยาบาลคนแรกคือ ลูกเรา สามีเรา ภรรยาเรา เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรา หากเรามีไมตรีต่อเขา เพื่อนของเราที่เหลือนี่แหละ จะเป็นกำลังใจให้เราได้ลุกขึ้นสู้ ต่อลมหายใจบนโลกใบนี้อีกครั้ง
ร้อยบุพาบานพร้อมรักร้อยสำนักประจันแข่งใจ มวลดอกไม้พรางพรายมาพองผ่านร้อยดอกงามเด่นตระการแย้มบานในดวงใจ ชูช่อธรรม สง่างามในนามศิลปิน มาสร้างงานศิลป์ชุบชีวิตมนุษยชาติ สะอาดสดสวยด้วยบทเพลงแห่งสวรรค์ให้มาลัยฝากรักมอบใจพักรวมกันจุดไฟความไฟฝันพร่างพรันประกายเพลิง มาเถิดพี่น้องร่วมร้องเพลงเพื่อกลั่นจากเลือดเนื้อด้วยหยาดเหงื่อเร่าร้อนเพลงศรัทธาก้องฟ้าร้องส่งมาอวยพรเริงระบำรำฟ้อนร้อยกลองกวีการ มาร่วมใจรักพร้อมพรักปรีชีวาท ผงาดอาจหารสร้างตำนานตระการฟ้าแต่งเติมโลกศิลป์ให้ผ่องพินโสภาด้วยวิญญาณท้าทรนงเถิดองค์ธรรม ร้อยบุพาบานพร้อมพรักร้อยสำนักประชันแข่งใจ มวลดอกไม้พร่างพรายมาพองทานร้อยดอกงามเด่นตระการแย้มบานในดวงใจ ชูช่อธรรม สง่างามในนามศิลปิน